ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับก็มาอยู่ที่ ไร่ ทรัพย์สมสุขโคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็น ไร่เป็นสวนของเราเองนะครับ วันนี้ก็ นะครับ จะมานะครับให้คำปรึกษานะครับท่านที่ กำลังจะขุดร่องมะพร้าวทำ สวนมะพร้าวนะครับ เพื่อประโยชน์ของ ท่านที่จะ กำลังจะขุดนะครับ หลายท่านนะครับที่ได้ ปรึกษากันเข้ามานะครับผมก็เลยอยากมา มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม ว่า เฉพาะภาคอีสานบ้านเรานะครับเฉพาะภาคอีสานบ้านเราว่าการขุดแบบไหนให้ เก็บน้ำได้นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุด นะครับ ในการเก็บกักน้ำในร่องสวนมะพร้าว นะครับ เริ่ม ได้ผลแล้วนะครับดูจากต้นนะครับ ต้นเตี้ยมากเลยนะครับต้นนี้ นะครับน้ำ นะครับคือปัจจัย สำคัญเลยปัจจัยหลักนะครับของการทำ เกษตรนะครับเราต้องคำนึงถึง นะครับปัจจัยสำคัญนะครับควรที่จะ ได้ เรียนรู้ในจุดตรงนี้นะครับว่า เราจะทำยังไงการขุดร่อง จะขุด ตื้นหรือว่าขุดลึก ขุดกว้างยังไงนะครับเดี๋ยว เราจะ มีคำตอบเพื่อที่จะได้ ผลระยะยาวนะครับในการใช้น้ำในคลองของเรา นะครับ เริ่มเริ่มออกผลผลิตแล้วนะครับ จากต้นเตี้ยๆมากเลย เกือบติดดินนะครับ สำหรับ ภาคอีสานบ้านเรา นะครับส่วนมากก็จะเป็น พื้นที่ค่อนข้างจะ แห้งแล้งนะครับแล้วก็ เป็นที่ลุ่มที่ดอนนะครับที่โคกนะครับเราควรจะขุดแบบไหน ให้ น้ำนะครับในคลองนะครับดูนะครับ ในคลองของเรานะครับส่วนมากบางท่านนะครับอาจจะดู คลิป นะครับของภาคกลางนะครับซึ่ง ภาคกลางนั้นจะต่างกันกับภาคอีสานของเรานะครับ ในกรณี นะครับ ท่านที่มีพื้นที่อยู่ใกล้ใกล้คลองใกล้ ชลประทานนะครับก็สามารถที่จะ ขุดทำเหมือนภาคกลางได้แต่ในกรณีนี้นะครับผมอยากให้ดูภาคอีสานบ้านเรา นะครับควรขุดแบบไหน นะครับต้องกว้างต้องลึกนะครับถึงจะ เก็บน้ำได้นะครับ ผมเห็นหลายท่านแล้วที่ได้โทรมาปรึกษาผมว่า ขุดร่องกว้าง นะครับเมตรห้าสิบ ลึก นะครับหนึ่งเมตร นะครับ หรือกว้างสองเมตรลึกเมตรห้าสิบนะครับ สำหรับอีสานบ้านเราแล้วนะครับน่าจะเก็บน้ำไม่อยู่นะครับถ้าอยู่ก็เฉพาะหน้าฝนแต่หน้าแล้ง <laughs> น่าจะเก็บไม่ได้แน่นะครับ เราก็เลยมาคำนึงถึงประโยชน์ระยะยาว และก็ประโยชน์ของการใช้น้ำให้ได้ประโยชน์มากสูงสุดนะครับเราก็เลย มีความคิดเห็นว่า จากประสบการณ์ของเราเองนะครับที่เราได้ทำมาก่อนนะครับ ขุด ความกว้างนะครับอย่างน้อยก็หกเมตรนะครับหกเมตร นะครับความลึกอย่างน้อยสองเมตรห้าสิบนะครับอย่างที่ภาพนี้เลย นะครับ หลังคันก็จะได้กว้างนะครับประมาณแปดเมตรโดยเฉลี่ยนะครับแปดเมตรซึ่งระยะ ระหว่างห่าง ของต้นมะพร้าวจะพอดีเลยนะครับ จะพอดี การปลูกนะครับ ส่วนที่ผมปลูกระยะห่างของ ระหว่างต้นนะครับอยู่ที่หกเมตรนะครับ หกเมตรนะครับดู หกเมตร นะครับ เราทำหลังคันนะครับกว้างแปดเมตรนะครับแล้วก็วัดเข้ามาอีกนะครับตรงที่เราจะปลูกนะครับจาก ริม ริม น้ำนะครับริมขอบนะครับ เข้ามาข้างละ ข้างละหนึ่งเมตรนะครับมันก็จะเหลือหกเมตรพอดี นะครับ ดูทุกร่องทุก ของสวนนะครับจะมีน้ำเก็บ ไม่แห้งนะครับน้ำ นะครับ และอีกอย่างนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ ไม่เฉพาะให้มะพร้าวนะครับน้ำก็คือเราจะเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาด้วยนะครับก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ นะครับ ได้ประโยชน์ ในการขุด คลองให้กว้าง คือการได้เลี้ยงปลานะครับไว้บริโภคนะครับหรือใครที่จะ เลี้ยงขายก็สามารถเลี้ยงได้ นะครับก็ประโยชน์จากตรงนี้ก่อนที่ เราจะได้เก็บมะพร้าวเราก็ได้ขายปลานะครับถ้าใครที่ จะเลี้ยงปลาเพื่อ ทำแบบ ค้าขายนะครับ หรือ เลี้ยงไว้เพื่อไว้บริโภคเองก็ ก็ได้นะครับ นี่นะครับผมให้ให้ชมนะครับ ผมเน้นเลยนะครับเฉพาะอีสานบ้านเรานะครับอีสานบ้านเรา นะครับ ควรขุดให้ลึกให้กว้างนะครับเพื่อประโยชน์การใช้งานระยะยาวนะครับ จากประสบการณ์เลยนะครับเอาประสบการณ์จริงมาเลยนะครับผมให้คำแนะนำ ให้เห็นเลย จากการลงมือทำเองเลยนะครับ นะครับเพื่อไม่ให้ ท่านที่ คิดจากจะขุดแล้วนะครับ พอใหม่ๆนะครับก็อาจจะมีน้ำ นะครับพอนานๆไปนะครับ น้ำอาจจะแห้งนะครับเราต้องคำนึงถึงจุดตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับเอา ข้อมูลดีๆนะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับท่านที่กำลังจะขุดตัดสินใจ กำลังจะทำนะครับสวนมะพร้าวหรือว่า โคกหนองนานะครับ นะครับ น้ำคือปัจจัยสำคัญนะครับในการทำเกษตรนะครับ เราควรจะมีแหล่งน้ำ นะครับอย่างน้อย นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บางคนอาจจะเสียดาย นะครับว่าการขุด มันมากไปมันเยอะไป พื้นที่ ปลูกอาจจะน้อยไม่น้อยนะครับถ้าเราแบ่ง สามสิบ นะครับพื้นที่ ของน้ำนะครับ ที่ปลูกเยอะกว่า นะครับที่ปลูกเยอะกว่า นี่นะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชม นะครับได้ชม นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าประโยชน์ของน้ำ ก็ ให้ประโยชน์ ค่อนข้างมากค่อนข้างเยอะนะครับให้คำนึง ว่าถ้าเราไม่มีน้ำนะครับเราก็ใช้พื้นที่อาจจะ ไม่มีประโยชน์ก็ได้นะครับ อนาคตนะครับ ฝนนะครับอาจจะไม่ ตกต้องตามฤดูกาลนะครับเราก็ จำเป็นต้อง มีการขุด และก็เตรียมน้ำไว้ในระยะยาวด้วยนะครับ อย่าคิดว่าเราทำปีต่อปีถ้าเกิดว่า ปีไหนฝนไม่ตกล่ะครับฝนตกน้อยนะครับ เราจะเอาน้ำมาจากไหนนะครับเราต้อง คำนึง นะครับ เหมือนการ ทำประกันนะครับเราไม่รู้ว่า เราจะเจ็บป่วยตอนไหนนะครับเราก็ <laughs> คือเปรียบเทียบนะครับเรา ต้อง ฝากไว้ก่อนนะครับคือทำไว้ก่อนทำไว้ก่อนนะครับ เพื่อตอนนั้นแล้วเราก็จะได้มีโอกาส นะครับใช้น้ำ ในอนาคตนะครับ อีก สองสาม ปีข้างหน้านะครับทราบข่าวว่าเป็น ปรากฏการณ์ อะไรของว่าที่ว่าฝนจะ น้อยลงนะครับ อันนิโยหรืออะไรนี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ เตรียมไว้ทุกปีทุกปีนะครับบ่อนี้ก็ ลงปลา นะครับไว้เพื่อที่จะ บริโภคนะครับตัวเองนะครับแล้วก็พืชผักเราสามารถเก็บ และปลูกได้เอาปลูก รอบๆบริเวณพื้นที่ สระนะครับอีกอย่างก็ไว้ออกกำลังกายด้วยนะครับเพลิดเพลิน รดน้ำต้นไม้นะครับก็มีพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ ในรอบบริเวณพื้นที่ของเรานะครับก็จะมีผลไม้พอได้เก็บ กินนะครับ มี ซึ่ง ผักที่เกิดมาเองนะครับแบบ ออย่างเช่นผักบุ้งนะครับก็ ไร้สารพิษนะครับเราสามารถที่จะกินได้แบบสบายใจไม่ว่าจะเป็นพืชผักอะไรต่างๆนะครับ ไม่มี สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับอืมนี่ก็ เราก็สามารถที่จะเก็บไปทำประกอบอาหารได้นะครับ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับมีครบทุกอย่างนะครับ อ่ายังลงต้นไม้ ไม่ ยังไม่ได้ ลงรอบนะครับ เราจะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ อรอดู ผลไม้แปลกๆก่อนนะครับแล้วก็ เราก็จะปลูกเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ ขนุนนะครับ ต้นหนึ่งสองต้นก็โอเคแล้วครับ เราเน้นไว้บริโภคเองนะครับ จาก เราทำ จากน้อยไปหามากนะครับดูว่า ตอบรับแค่ไหนนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นมะพร้าวเราก็ปลูก หลาย รอบเหมือนกันหรือปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกหลายชุด นะครับไม่ได้ปลูกทีเดียว นะครับก็มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับเรา ดูแลชุดแรกให้มัน โตก่อนนะครับแล้วก็ มาปลูกเพิ่มอีกนะครับเป็นชุดเป็นชุด นะครับ นะครับควรเก็บกักน้ำไว้ด้วยนะครับต้องมีแม่บ่อหรือว่าบ่อหลักนะครับที่สำคัญนะครับ น้ำ นะครับ จะกระจายความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้เองโดยที่ เราอาศัยคลองน้ำ จากที่เราขุดนะครับ อ พอต้นไม้โตนะครับรากเขาจะ เดินไปหา แหล่งอาหารของเขาเองนะครับ เราก็มีใส่ ปุ๋ยใส่อะไรบ้างนะครับเพื่อที่ช่วยให้ต้นไม้เขาเจริญเติบโต สวยงามนะครับได้ผลผลิต เร็วนะครับอืม โอเคเลยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะครับสำหรับท่านที่ กำลังศึกษาหาข้อมูลต่างๆนะครับ วันนี้เดิน เที่ยวสวนนะครับชมสวน ของเราได้นะครับ ที่เรากล้า พูดได้ก็เพราะว่า เราได้ลงมือทำเองนะครับการขุดการอะไรเราก็จะเข้าใจ ในเรื่องการขุด นะครับการ บริหารจัดการเรื่องน้ำเรื่องขุดว่าเราควรจะขุด มุมไหน นะครับ บ่อหลักจะอยู่ตรงไหน ให้มีน้ำ นะครับให้เก็บน้ำได้นะครับ เอาตาม หลักของดินน้ำลมไฟนะครับ หรือว่า ทิศทางลมนะครับที่เราได้ ออกแบบในการขุดนะครับ ก็ เอาประสบการณ์จากจุด พื้นที่ของเรานะครับเป็นองค์ประกอบ นะครับเป็นองค์ประกอบ ไป บริหารจัดการในการขุดให้ลูกค้านะครับ ซึ่งเน้น การใช้ประโยชน์ใช้งานได้จริงนะครับ นะครับเราจะ แนะนำตลอดว่า ภาคอีสานบ้านเรานะครับ ขุดนะครับต้องขุดให้ลึกจริงๆนะครับถึงจะเก็บน้ำได้ นะครับ ถ้าเรามาขุดแบบ เป็นรูปร่างหรือว่าขุดแบบตื้น นะครับ บางท่านก็เสียดายพื้นที่ไม่กล้าขุดกว้างขุดลึก นะครับต่อมานะครับท่านจะได้เสียปัจจัยรอบสอง นะครับ นะครับท่านที่โทรมาปรึกษาผมหลายคนหลายเจ้านะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ โทรมาสอบถามนะครับผมก็ ให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับต้อง ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้คำปรึกษา นะครับแล้วก็ ผมก็เอามานำเสนอ ให้ชมพร้อมๆกันเลยจะได้เข้าใจ นะครับในการบริหารจัดการน้ำนะครับในเรื่องการขุดอะไรต่างๆนะครับผม ก็สามารถที่จะ แนะนำให้ ลูกค้าทั่วไปนะครับได้เข้าใจในเรื่องการขุดนะครับ เพราะว่า มีคน นะครับ ขุด ยังไม่เข้าใจอีกหลาย หลายท่านนะครับยังบริหารจัดการ น้ำยังไม่ได้นะครับก็ เอาภาพ แบบ ที่เราเห็นนะครับมานำเสนอให้ ให้เห็นเลยให้ ได้ดูเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ